เดี๋ยววันนี้ฉันจะพาเธอมาเที่ยวตลาดไนท์บาซ่าให้หายเครียด
กูเห็นมีแต่กระเป๋าช้างกระเป๋าช้างกับพวงกุญแจช้างแล้วก็พัดรูปช้าง
พาเมียมาเที่ยวแล้วทำไมร้านปิดเยอะจังเลยล่ะฮะ
ปิดหนีกูหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะคะเดินบริหารร่างกายก็ได้ค่ะซื้อกางเกงช้างกางเกงมวยไหมคะที่นี่เขาลือชื่อ รับมาจากกรุงเทพเหมือนกันค่ะ เมื่อกี้ถามแม่ค้าแล้วว่าทำไมร้านเปิดน้อยจังแม่เขาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะร้านเจ๊งชิบหายหมดแล้วเขาบอกว่าหนีจากตึกมาอยู่ริมถนนกันหมดแล้วนะคะ
แต่รัฐบาลเขาบอกไม่ใช่เหรอว่าเนี่ยเศรษฐกิจดีจะตายหุ้นขึ้นตั้งหลายตัว
หุ้นขึ้นจนแต่กูร่วงแล้วค่ะไม่ใช่ขนนักแข้งร่วง <laughs> ช้างช้างช้าง
ช้าง
แล้วก็ช้างช้างค่ะ
<laughs>
แล้วมึงก็กำลังช้างอยู่นะคะคุณวิทย์ handmade หมดเลยนะคะไม่ใช่ foot made นะคะอยากซื้อเอา
ถ้าอยากซื้อแต่ไม่ซื้อก็วาง
คุณแม่ขาแพงไหมคะ
ใบละ1,000ค่ะ
ใบละ1,000
<laughs>
แพงหรือถูกตัดสินใจเอาเอง อ๋อตัดศูนย์ออกตัวหนึ่งเอากะลาเฉยๆไปวางอ่ะกูไปยืนเต้นอยู่หน้าโรงแรมเนี่ยไม่มีใครหยอดตังเลยเพราะอะไรกะลาไม่สวย
อ๋อใบละ 100 อ๋อวันไหนเธออยากทำนมใหม่ฉันจะบอกหมอว่าเนี่ยเอาไซส์นี้เลย
ชอบความแข็งหรือชอบความใหญ่คะ ถามซื้อทำไมอ๋อชามข้าวหมาค่ะใส่อาหารเม็ดแดกได้ค่ะใส่อาหารเปียกก็แดกได้ค่ะซุปเซิร์ฟจุกเจอก็แดกได้ค่ะ
อ่า อ่า
นะคะขอซื้อก่อนนะคะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ช้างนะปัจจุบัน <laughs> สวยมากก็ซื้อสิคะ
แล้วจะมายืนพูดทำไมก็จิบสิเร็วพ่อค้าเขาจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นต่อ
กูดูอยู่ว่ามีลายช้างไหม
<laughs> ถ้ามีจะเอา
ไม่เอา <laughs> เลือกก่อนพ่อค้ากลัวกูไม่ซื้อยกมาถึงนี่เลยค่ะ
<laughs> พ่อค้ายกมาแล้วก็ให้ยกเก็บสิ
อ่ะอันนี้ไม่กูจะซื้อละ
อ๋อ
มากกว่า2คู่แล้วอ่ะ
โอ้เห็นเต็มๆเลยขี้หูไม่แคะบ้างจ้า
ขี้หูบ้านสิคะ <laughs> ขี้ค่ะ
เอ้ย
<laughs> สวยเพราะไม้แขวน
อ่า
แล้วมึงเอากูทำไมถ้าไม่สวยอ่ะ
<laughs>
กัดกูทำไม
คัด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 
เพราะทุกวันนี้กูก็ใส่เยอะอยู่แล้ว
แล้วหมาก็ไม่เคยเห่าด้วย
หอนเลยค่ะ
<laughs> นั่งทำไมฉันถาม
อันนี้คือแหวนซึ่งน้ำหนักเนี่ยคือดีมากไว้เอาไว้โขกหัวผัวเนี่ย ดังป๊อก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 ก็บอกว่าขายราคาส่งส่งไปเถอะมึง
<laughs>
ขยายใจด้วย
ดูไม่ออกหรอกครับว่าลูกค้าหน้าอย่างไงไม่มีปัญญาซื้อ
มึงแฟชั่นไอแลนด์น่ะเอาไปขายวงตั้งเท่าไหร่
ขอประทานโทษครับอันนี้แหวนหรือสนับมือ
แหวนค่ะใครจะเรียกสนับตีนก็ได้ค่ะถ้าสะดวกแบบไหนให้เอาแบบนั้นสวยปะนพ
สวย
เก้าสวยหรูดูแพง
แต่มันน่ารักไปสำหรับเธอฉันมีวงที่เหมาะกว่ายื่นนิ้วมาสิอีนางงูพิษ
งูกิงกอง อีเมดูซ่าตั้งใจเลือกให้กูมากเลยนะเนี่ยมึงเนี่ยผัวกูรักกูมาก
แม่ค้าลดได้62 บาท
แลกกับถ่ายรูปลงเพจค่าตัวกูเหลืออยู่62 บาท
แกงกะหรี่ไก่ก็อร่อยนะ
กุยกะหรี่ก็มีนะคะกูรู้แล้วไม่ได้มีผัวฝรั่งมีผัวญี่ปุ่นนะคะ
แกงกะหรี่ไก่ก็อร่อย อุ้ยตัวแต่งามแต่
บ้าน
ได้นะคะ
งามมากงามขนาด
ขายออกปุ๊บตกงานปั๊บเลย
งามขนาดนะ กระเทย <laughs> อันนี้นะคะคือรูปเพื่อการจำหน่ายนะคะของจริงไม่รู้เหมือนไม่เหมือนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งร้านอื่นเขาจะทำกลับก่อนแล้วค่อยตักข้าวนะคะนี่ตักข้าวรอไว้เลยค่ะพอแล้วค่ะพอแล้ว
อ่า <laughs> กดดัน อ่า
กลัวไม่อิ่มนะคะ
ค่ะ กลัวไม่อิ่มนะคะให้แต่ข้าวกุ้ง3 ตัว
กุ้งให้5 ตัวค่ะ
อ๋อ ฉันต้องถ่ายร้านนี้ให้ได้
ทำไมอ่ะ
แม่ค้าขนตาสวย
ทั้งหน้าเนี่ยสวยแต่ขนตานะคะอันไหนหวาน
ต้องเลือกแบบสุกๆนะคะ บางคนเขาไม่ชอบ
ก็เลือกให้กูหน่อยอะค่ะกูเลือกไม่ถูกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่
เชิญเลยครับ
Welcome welcome รับรองวันนี้ทำอาหารจานพิเศษให้ MadamPam ค่ะภูมิใจมากนะคะเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
อ๋อ MadamPam มาอุดหนุนกับฝรั่งหล่อมาอุดหนุนอะไรภูมิใจกว่าครับ
พอๆกันเลยค่ะสูสีกันเลย
สวยดังเปรี้ยงอีกฟ้าก็ต้องยอม
ยอมที่เขาไม่คิดจะสู้อยู่แล้วเพราะอะไรรู้ไหม
กูตัวใหญ่มาก <laughs> คือมันดีมาก
รับรองค่ะอร่อยนะ
มึง
ฮะ
เขาไม่เอาหนังยางร้านตัวเองแล้วเขาไปเอาร้านอื่น
<laughs>
เอาล่ะถ้าใครอยากจะมานะคะก็มานะคะตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะคะคุณแม่
ไนท์บาซ่าพาวิเลียนจ้ะ
ไนท์พลาซ่าพาวิลเลียนนะคะ
เอาแล้วเขาไม่อยากมา
ก็ไม่ต้องมาค่ะ
<laughs> เดินทางง่ายนิดเดียวค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับ 5,000 ค่ารถอีกประมาณ400
ค่าโรงแรมอีกประมาณ 2,000 ก็คิดดูแล้วกันข้าวกุ้งกล่อง200จบ
อ่า อ่า <laughs>
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะชาวเชียงใหม่เจ้า